เฟดปรับขึ้นดอกเมื่อคืนนี้นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนาะตลาดร่วงยับเลยนะครับ พอร์ตตัวอย่าง Bitget ของเราเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันฮะ การลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับมีความเสี่ยงสูง เพื่อนๆต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนกันนะครับแล้วในคลิปนี้เราไม่ได้มีเจตนาที่จะแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับแต่เป็นการ sharing ความรู้นะครับแล้วก็พูดถึงพอร์ต example นะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดกันได้ครับและสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไม่มี account ของ Bitget นะครับก็สามารถ register ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับก็จะมีส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรดให้กับเพื่อนๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีพเลยแล้วเราก็มีการแจก reward นะครับเป็น ยู เอส ดี ที ให้กับเพื่อนๆด้วย สี่สิบห้า ยู เอส ดี ที นะครับสำหรับการสมัครนะฮะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปพูดคุยนะแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับ Master Trader นะครับก็สามารถเข้าไปในกลุ่ม Line มาแชทของเราได้เลยนะครับในลิงก์ด้านล่างแล้วเราเข้ามาตัวหน้าจอตัว Trading View แล้วนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะอัปเดตสภาพตลาดให้กับเพื่อนๆดูนิดนึงนะครับหลังจากที่เฟดเนี่ยมีการประกาศขึ้นดอกเมื่อคืนนี้นะตอนช่วงตีหนึ่งนะครับที่เราไลฟ์กันนะฮะก็ขึ้นที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตามที่คาดเลยนะครับทำให้ตลาดเนี่ย dip ลงมานะดาวโจนส์ dip ไป ห้าร้อย จุดนะครับในฝั่งของ บี ที ซี นะครับ dip ลงมาแตะ สองหมื่น อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเช้านี้นะเมื่อเช้านี้ในภาพหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันวิ่งหลุดตัว trend line ตรงนี้ลงมาเดี๋ยวผมตีเพื่อนดูนิดนึงนะตอนนี้เส้นในการตีค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับนี่หลุดแถวๆนี้ลงมา เป็น trend line ที่หลายๆคนดู แล้วก็หลุดลงมาละตอนนี้มีการดีดกลับขึ้นไปนะบวกประมาณเกือบเปอร์เซ็นต์ละนะครับจากนี้ถ้าเกิดเรามีการเทรดเองใช่ไหมตรงนี้น่าจะมีการ stop loss เกิดขึ้นถ้าเกิดเรามีการเทรดในฝั่ง long อยู่นะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยมีการสวิงค่อนข้างสูงเลยสวิงไปสวิงมานะครับแล้วก็หลุดลงมาด้านล่างนะครับหลังจากที่เฟดเนี่ยมีการพูดถึงนโยบายในการปรับขึ้นดอกหลังจากนี้ต่อเนื่องอยู่นะครับแล้วก็น่าจะเข้มข้นมากขึ้นเพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยในมุมมองเขาเนี่ยไม่ได้ drop ลงมาเลยนะฮะคราวนี้ในฝั่งของสี่ชั่วโมงเนี่ยหลุดลงมาละหลุดลงมาละนะครับตรงนี้ก็มีสัญญาณการดีดกลับนิดนึงเพราะว่าลงมาในจุด accumulation zone ที่ค่อนข้างสำคัญเลยแถวประมาณ สองหมื่น นะฮะคราวนี้ถ้าเกิดเราเทรดเองถูก stop loss ไปละเหมือนครั้งก่อนเนี่ยผมมีการ stop loss port example ของเรานะไปช่วงเวลาตรงนี้ นะถ้าเราทำการซูมให้เพื่อนดูนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูก่อนตรงนี้มันมีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ เกิดขึ้นนะครับใน port example เนี่ยมันก็มีการวูบไปแถวประมาณ แปดร้อย นะครับของทางฝั่งของ Bitget เนาะในการ copy trade แล้วผมก็มีการคัสในฝั่งของ trader เนี่ยออกบางคนนะฮะที่ทำให้พอร์ตเราสวิงค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็คัดออกนะครับแล้วตอนนี้มันมีการดีดกลับขึ้นมาละที่ หนึ่งพันสามร้อย ละถ้าเกิดเราไปดู ภาพหนึ่งชั่วโมงนิดนึงตรงช่วงนั้นนะที่มีการ stop loss ไปเพราะว่ามันหลุดตัวแนวรับตรงนี้ผมก็เลยทำการ stop loss position เพราะว่า position เนี่ยมีการเปิดในฝั่ง long ค่อนข้างเยอะเลยนะครับคราวนี้ stop ไปเสร็จปุ๊บพอร์ตเหลือเก้าร้อยใช่ไหมแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาตอนนั้นก็ยังไม่ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เทรดเดอร์ก็กลับมาเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะซึ่งตรงนี้มันมีการบวกกลับขึ้นมาที่ หนึ่งพันสามร้อย ละนะครับมีการเมื่อกี้มีการ มีเสียงยิงออเดอร์ขึ้นมานะทางฝั่งของ Bitget นะครับเทรดเดอร์มีการยิงออเดอร์เราก็จะมีการเทรด follow ไป แต่คราวนี้พันสามที่มันขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาจาก แปดร้อย นะครับขึ้นมาเรื่อยหลังจากที่เรามีการปรับพารามิเตอร์ให้มันสวิงน้อยลงนะครับแล้วก็มีการ gain ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสามารถรับในช่องตลาดที่มีการสวิงเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งตรงนี้ผมมีการ copy trade อยู่ทั้งหมด ห้า คนนะฮะแต่วันนี้เราจะมีการปรับให้มันมีการสวิงมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของ altcoin เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับทำให้พอร์ตมีการ aggressive มากขึ้น มีการเทรดที่ หนักหน่วงมากขึ้นนะครับ คราวนี้ที่ผมติดตามอยู่มีประมาณ หก คนนะครับ แล้วก็พารามิเตอร์ตอนนี้ที่เราปรับไว้นะก็คือที่ หนึ่งต่อ ยี่สิบ แล้วก็มีไฟล์ Excel ในการคำนวณให้กับเพื่อนๆดูด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้มีการกรอกเข้าไปในไฟล์ Excel เพิ่มเติมนะฮะแต่ตอนนี้เราปรับที่ follow mode ที่ ห้าสิบ นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราเอาตัวเลขของ asset เราเนี่ยเมื่อกี้ที่เราได้มีการเปิดให้เพื่อนดูที่ หนึ่งพันสามร้อย เนี่ย เราจะต้องทำการปรับตรงนี้เป็น หกสิบห้า นะครับ ก็คือเอา หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยมาหารด้วย ยี่สิบ เป็น หกสิบห้า นะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้เป็น หกร้อยห้าสิบ ตอนนี้ยังไม่ได้มีการปรับให้เพื่อนดูถึงตัวเลขล่าสุดก่อนที่มีการปรับก่อนหน้านี้นะทำให้พอร์ตเนี่ยมีการ gain ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสามร้อย ได้นะครับ ในฝั่งของ อี ที เอช ก็เหมือนกันปรับเหมือนกันเลย แต่คราวนี้ผมยังไม่ปรับตรงนี้เพิ่ม แต่จะไปหา altcoin นะครับสำหรับเทรดเดอร์ที่เรามีการ follow อยู่นะครับ เปิด altcoin ให้เขาทำการเทรดด้วยนะฮะ เราไปดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยคนไหนมีการเทรด altcoin อยู่บ้างนะครับ ในฝั่งของ Protocraft นะก็มีการเทรดสองเหรียญของเราอยู่แล้วนะฮะ อ่ะคนอื่นเป็นยังไงบ้าง ขอดูนิดนึง Principal รู้สึกว่าจะเป็นสองเหรียญอยู่ละนะครับ คนนี้จะมี altcoin อ่ะแปะไว้หนึ่งคนก่อน Lucking Lucking รู้สึกว่าจะเป็นสองเหรียญเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไล่ดูทีละคนแป๊บนึงนะอ่ะคนนี้มีไหม คนนี้มี altcoin เทรดไหม นี่มี altcoin ด้วย มี แอล ที ซี เห็นไหมขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะปรับให้เขาเทรด แอล ที ซี ด้วยนะครับ แต่ แอล ที ซี ตรงนี้จะปรับไม่เยอะนะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ edit นิดนึงนะ ปรับคนนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ คนแรกนะครับ แอล ที ซี อยู่ไหนนี่เพิ่ม แอล ที ซี เข้าไปหนึ่งเหรียญนะฮะ แต่ผมจะเริ่มที่ สิบ ดอลก่อน เริ่มไม่ต้องเยอะเลย เริ่มที่ สิบ ดอลก่อน เดี๋ยวดูว่า performance ในฝั่ง แอล ที ซี ที่เขาเทรดให้ผมเนี่ย มันดีไหมนะครับ แล้วก็ตรงนี้คูณ สิบ ไปเป็น หนึ่งร้อย อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ดิ ในฝั่งของเหรียญเดิมเราเทรดเหมือนเดิม โทษที แต่เราจะไปปรับในฝั่งของ แอล ที ซี เพิ่มนะครับ น่าอยู่ด้านล่าง อ่ะ ตรงนี้นะครับ ก็เลือกเลยเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วก็ Customize ตรงนี้เป็น สี่ ตรงนี้เป็น สี่ เหมือนกันนะครับ แอล ที ซี ปรับเป็น สิบ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อย นะครับ เพิ่ม แอล ที ซี ไปทั้งฝั่ง short ฝั่ง long เลย ให้เขาเทรดตามสไตล์เขาเลยนะครับ ลอง test ดูก่อนว่าเขามีขอบเขตในการเทรดยังไงบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามามอนิเตอร์กันอีกทีหนึ่ง ในฝั่งของคนอื่นอ่ะเจสันเนี่ยดูเจสันดิ เทรดสองเหรียญเหมือนกันนะครับ ดังนั้นไม่เป็นไร เราไปปรับที่คนสุดท้ายแล้วกันก็คือคนนี้ คนจีนนะ คนจีนนะครับ ไปดูดิว่าเขาเทรดอะไรบ้าง เดี๋ยวเขาไปดูก่อนว่าเขาเทรดอะไรบ้าง ไม่แน่ใจเมื่อก่อนเขาเทรดเอาคอยหลายตัวมากๆนี่ โอ้โห เทรดบานเลย <laughs> นะครับ นี่ เดี๋ยวไปดู อ่ะ ปรับที่ สามตัว สี่ตัวหลักแล้วกันนี่ มีชิบะ เอ็กซ์ อาร์ พี กาลา ลิง นะครับ สี่ตัวนี้ ถ้าให้เขาเทรดเนี่ย ตรงนี้จะเป็นยังไงนะครับ สี่ตัวมันถามว่าเยอะไหม ถ้าเกิดดูจาก portion ของพอร์ตก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าเราปรับให้เขาแค่สิบเอง แล้วถ้ามันไม่ work เราค่อย เราค่อยปิดก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปที่ setting ก่อนแล้วกัน รู้สึกว่าเมื่อกี้จะมีอะไรบ้างนะ จำไม่ได้เอ่อมี เอ็กซ์ อาร์ พี ด้วย มี Lite ด้วยนะครับ มี เอ็กซ์ อาร์ พี เอ็กซ์ อาร์ พี เอาเป็น ยู เอส ดี ที แล้วกัน มีชิใช่ไหมมีชิ ชิอยู่ไหน ชิอ่ามีกาลาด้วย แล้วก็มีชิ ตื้อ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 ตาลายมาก อันนี้ โอเค ได้ครับ ขึ้นมาสี่อันนะ อันอื่นเนี่ยผมให้เขาเทรดน้อยมาก เทรดน้อยมาก เพราะว่าเขาต้องเทรดผมติดลบอยู่อ่ะ ก็เลยเป็นลดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดาวที่ให้เขานะครับ ตอนแรกเซตเท่ากันหมดเลยทุกคน แล้วพอ เฮ้ยเขาเทรดไม่ work ผมก็ลดดาวเลย อ่ะ ใช้เลเวลเลทสองพอ คือคนนี้บางทีเขาจะเทรดดีในบางช่วงจังหวะของตลาดที่มันมีการสวิงเกิดขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็เขาจะถนัดในฝั่งของการ short จะมากกว่านะครับ ไม่เป็นไรก็ลองดูก่อนนะฮะ ลองดูก่อน คือพอร์ตของเราเนี่ยพอมันเกิดเป็นอัลฟาคือมีการถอนเงินต้นออกมาแล้วเนี่ย เราก็ดีไซน์ได้ฟรีสไตล์มากขึ้นนะครับ มันจะสามารถ aggressive swing ได้มากขึ้น เรายอมรับความเสี่ยงได้นะครับ เราก็มาเซตตรงนี้เพิ่มเติมไป เป็นเขาเรียกว่าเป็นโหมดพิเศษที่เป็นยาเร่งให้กับพอร์ตนิดนึงนะครับ คือตอนนี้ถามว่าโตประมาณขึ้นมาประมาณ ห้าร้อย ยู เอส ดี ที จากที่มีการสวิงตอนช่วงนั้นเนี่ย ผมโอเคไหมผม happy นะ เพราะว่าเราสามารถดึง cash flow มาได้นะหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวจะดึง cash flow มาให้เพื่อนดูนะครับ แล้วก็จะไปถ่ายเป็น vlog ด้วยว่าเฮ้ยเราเราดึง cash flow เนี้ยแล้วเราไปใช้อะไรนะครับ ไปเที่ยวไปใช้กินใช้อะไรในชีวิตประจำวันได้ ก็มันจะเกิดเป็นลักษณะของ use case จริงๆนะครับเออเนี่ยปรับเป็น สิบ หมดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นชิบะนะครับกาลา เอ็กซ์ อาร์ พี Lite นะครับลองดู leverage ที่คูณสองไปก่อนอ่ะชิบะ enter leverage อ๋อยังไม่ได้ใส่ตรงนี้ โทษทีนะครับ ใส่ไม่ครบนะ แล้วก็จะมีการเตือนเกิดขึ้นอ่ะกด confirm ไปนะครับนี่คราวนี้เราก็มีการเปิดเพิ่มสองคนในเอาคอยอื่นๆนะครับทางคนจีนนะคนนี้ชื่อหลงอะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ สีเขียวนี้เปิดไลฟ์ไปนะครับแล้วเดี๋ยวเรามามอนิเตอร์กันอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้เดี๋ยวพูดถึงกิจกรรมนิดนึงสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่ม Open Chat นะก็น่าจะมีการ register ไปแล้วนะแต่บางคนที่ยังไม่ได้เข้าไปในกลุ่ม Open Chat นะครับตอนนี้ทางฝั่งของลองทุนมีการจัด Trading Tournament นะครับมีเงินรางวัลแจกประมาณ หนึ่งแสน กว่าบาทนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการร่วมเนี่ยสามารถร่วมได้นะอีก ยี่สิบหก วันนะครับก็ถือว่าค่อนข้างอีกไกลเลยจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนหน้านะฮะแล้วก็ reward ที่เราแจกเนี่ยจะมีในฝั่ง Trading Volume นะครับแล้วก็ในฝั่งของ พี แอนด์ แอล Ratio ซึ่งตรงนี้ถ้าดูนะ ranking นะครับตอนนี้ที่จอยกันประมาณเกือบ ยี่สิบ คนนะก็จะมี ranking ในฝั่งของ Trading Volume แล้วก็ พี แอนด์ แอล นะฮะเข้ามาแข่งกันสนุกๆนะครับแล้วก็จะได้ฝึกฝนตัวเองด้วยนะครับรวมไปถึงตรงนี้เนาะด้านล่างก็จะมี reward ที่เราแจกให้สำหรับคนที่เทรดถึง ห้า ล้านนะครับมี iPhone สิบสี่ Pro Max แจกให้เลยนะครับแล้วก็ ถึง สอง ล้านนะ iPad Gen สิบ นะครับแล้วก็ หนึ่ง ล้านเนี่ยห้ารางวัลเลยนะครับแจกเป็น AirPods Gen สาม ให้กับเพื่อนๆนะครับในฝั่งของ พี แอนด์ แอล Ratio เนี่ยต้องมีการเทรด พี แอนด์ แอล ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ Trading Volume เนี่ยถึง หมื่น นะครับก็ไม่เยอะนะเทรดไปเทรดมา Copy Trade แป๊บเดียวนะครับตอนนี้ Volume รู้สึกว่าจะ peak ขึ้นไปบางคนเนี่ย Based on อยู่ที่ประมาณ สามสี่ หมื่น ห้าหมื่น ละซึ่งหมื่นหนึ่งเนี่ยมันน้อยมากๆนะครับอันดับ พี แอนด์ แอล เนี่ยจะมีด้วยกันสามอันที่เราแจกก็คือ สองหมื่น หนึ่งร้อย และก็ห้าสิบ นะครับสำหรับเพื่อนที่มีการ register ผ่านลิงก์ของลองทุนเท่านั้นนะครับตรงนี้แล้วก็ตอนนี้มีการแจก reward ให้กับเพื่อนด้วย สี่สิบห้า ยู เอส ดี ที นะครับตอนนี้นะซึ่งถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเทรดนะครับก็จะได้รับในฝั่งของ สี่สิบห้า ยู เอส ดี ที ไปเลยนะครับในการเทรดซึ่งต้องเข้าไปเทรดกันก่อนนะก็จะมีการแจกให้นะครับหลังจากกิจกรรม เจ็ด วันนะครับตอนนี้ถ้าใครที่ยังไม่ได้เข้ามาทำการ register กิจกรรมนะครับก็เข้ามากด register ตรงนี้นะ ทำการ register ผ่านลิงก์ลองทุนก่อนแล้วก็กดตรงนี้นะครับในการเข้าร่วมนะฮะวันนี้ก็มาแชร์ในฝั่งของพอร์ตให้กับเพื่อนๆดูนะก็เดี๋ยวเรามามอนิเตอร์กันว่าที่เราเปิดเอาคอยตรงนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับอย่างคุณหลงตรงนี้เขาก็เทรดของผมติดลบอยู่ เจ็ดสิบห้า นะครับรอดูว่าถ้าเกิดเรามีการเปิดในพอชั่นอื่นขึ้นมาเนี่ยตรงนี้จะ gain กลับขึ้นมาหรือเปล่านะครับ เจ็ดสิบห้า ก็จำเลขนี้ไว้แล้วกันมาดูกันอีกทีหนึ่ง feedback นะฮะวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้และสู่พอร์ตในวันนี้นะครับก็มีการปรับพารามิเตอร์หลังบ้านนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูพอร์ตกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมีการสวิงมากน้อยขนาดไหนแต่ตอนนี้มีการ gain ขึ้นมาจาก แปดร้อย นะขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสามร้อย ยู เอส ดี ที ละก็เดี๋ยว target ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมจะมีการดึง cash flow มานะครับเอาไปใช้อย่างอื่นเพื่อให้เพื่อนๆเห็น use case ที่ใช้ได้จริงๆนะครับเป็น cash flow เกิดขึ้นจริงๆนะครับถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency และก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ